สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะบอยห่างหายหน้าห่างหายตาไปนานคุณลูกค้าจ๋ามาทั้งทีอย่าตกใจกันนะ วันนี้เอารถ Isuzu TFR คันนี้มาให้กับคุณลูกค้า อย่าตกใจคุณลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ให้ดูกันก่อนอาใครที่ต้องการรถเข้าไร่เข้าสวนนะคันนี้บอกก่อนนะว่าตอบโจทย์นะเรทผ่อนเนี่ยโอ้โหเบามากคุณลูกค้าจ๋าอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้ดูตรงกระจังหน้ากันก่อนมีความคลาสสิกของ Isuzu รุ่นเดิมๆอยู่นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าและมากไปกว่านั้นคุณลูกค้านี่ให้ดูกันก่อนเลย รถยังใช้งานได้ตามปกตินะคุณลูกค้านะ แต่อาจจะต้องซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวทางสมชายคาร์เซ็นเตอร์ดูแลจัดการให้นะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านะ นี่ที่จับโครเมียมนะคุณลูกค้านะไม่ธรรมดานะเออนะฮะขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งคุณลูกค้าจ๋าตรงนี้นะฮะ ล้อล้อนะฮะ ล้อของเราโอ้โหเดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่นะคุณลูกค้านะตรงนี้อ่ะง่ายๆคุณลูกค้าจ๋าใครต้องการรถเข้าไร่เข้าสวนนะคะสามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าหรือจะติดต่อผ่านบอยโดยตรงก็ได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง ห้า รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์วันนี้สวัสดีจ้า